ก็ say hi ชาวตุ้ยทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม jaotuinui นั่นเอง วันนี้เราอยู่กับ map Roblox ที่ชื่อว่า Anime Punching Simulator นั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ 60 นาทีในเกม Anime Roblox นั่นเองนะครับว่าจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยไปชมอย่างเลยเราจะทำอะไรนะครับอย่างแรกนะครับผมจะทำการเข้ากลุ่มเป็นอย่างแรกเลยนะครับผมเพราะว่าการเข้ากลุ่มเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยในการสุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะมีแบบฟังก์ชันอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรา จะขอแบบยืนยันแล้วก็เดี๋ยวตัดเข้าเกมเลยดีกว่านะครับ ไป โอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการตัดเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่เข้ามาก็คือแท็บโหมด screen นั่นเองนะครับ มันดียังไงใช่ไหมทุกคน เวลาเราใช้ auto click นะครับเราก็แค่คลิกที่จอเห็นไหมครับทุกคนเมาส์ผมอยู่กลางจออยู่เลยนะครับ แต่ว่าผมสามารถต่อยได้นะครับ ซึ่งแบบใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ลองไป join group ดูนะครับ มันจะช่วยจริง ๆ นะ เออ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบว่าไปคลิกรูปไฟฟ้าให้มันเสียเวลาทุกคนเราก็แค่ปล่อยให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้อยู่กลางจอตรงไหนของจอก็ได้อะก็สบายทุกคนผมก็เลยแบบว่า ให้ทุกคน join group กันนะครับนะเออมันก็แบบว่านี่คือวิธีการสอน join group นะทีนี้เราเข้าเรื่องดีกว่าครับผมฟาร์ม energy ได้นะครับ แล้วก็ rebirth นะทุกคนจากนั้นเราก็มา train ตรงนี้เลยนะครับหลังปราสาทนี้จะมีการ train นะครับ จากนั้นเราก็ train แล้วก็เนี่ยเราผู้เล่นใหม่เราก็จะวิ่งช้าใช่ไหมทุกคนแล้วแต่ว่าเราเรื่องต่อยนะแบบไวมากทุกคนเห็นไหมผมสามารถมีเพชรเนี่ยภายในหลักพันแล้วนะทุกคนแบบโห easy แบบ very very easy และ very good แล้วก็โดดลงน้ำไปนะครับ นี่การฟาร์มของผม จากนั้นเราก็วิ่งไปที่หน้า shop นั่นเองเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราทำการฟาร์มสักนิดนึงนะครับผม แล้วก็ทำการ rebirth ทันทีเลยนะครับ นี่เลยการฟาร์มสำหรับผมนะแล้วก็เรามาอัปเกรดในเรื่องของในร้านค้านะครับ อย่างแรกที่ผมจะอัพก็คือเป็น energy นั่นเองนะครับ ผมจะชอบการ อย่างแรกเป็นพิเศษก็คือการอัพ energy แล้วก็ gem นะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> โอเคเนาะเนี่ยพอเรามีสัตว์เลี้ยงเราก็ใส่ 2 ตัว แล้วก็เราก็ทำการ train แล้วก็ rebirth นะครับ เพื่อเอาเพชรเนี่ยมาอัพ energy ต่อนะครับ ให้ energy เนี่ยตันไปเลยนะทุกคน มันจะได้ทำการฟาร์มได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมทุกคน ฟาร์มเร็วนะทุกคน จากนั้นเราก็ฟาร์มให้ได้แล้วก็มา rebirth นะครับ นี่จากนั้นก็มาอัพ gem ให้เต็มต่อนะครับผมมันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเออ สำหรับใครที่แบบเพิ่งเล่นนะครับ ก็ดูวิธีนี้ได้นะ ก็ใครแบบว่ามีแบบแนวคิดใหม่ๆ หรือ modify ก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะ เออ นี่ครับ ถ้าว่าหรือว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม 1 ชั่วโมงจริงๆหรอทำไมคลิปมาออกมาแค่ 14 นาทีล่ะ ก็จะอธิบายให้จบไปเลยนะครับว่า 14 นาทีนี้นะครับที่เข้ามานะครับก็คือ1นะครับผมได้ทำการเล่นวิดีโอนะครับ2คือตัดนะก็คือตัดออกไปตัดแบบช่วงไหนที่แบบว่างงงงงงง่ายๆอยู่ในที่เดิม <laughs> ก็จะตัดทิ้งออกไปนะครับ ซึ่งมันเยอะมากก็เลยโอ้ไปเกือบ10-20 นาทีเลยนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราวิ่งมาฟาร์มมา train ต่อนะครับก็เราก็จะใช้การ train เนี่ย auto click ไปที่ตัว E เลยนะทุกคน <laughs> นี่ครับผมการ train ของผมฉบับ easy แล้วก็ very easy เลยนะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราโดดลงน้ำเลยดีกว่าเสียเวลาในการวิ่งไป ครับผมจากนั้นเราก็มาทำการมา re-rank นะครับนี่เลยซื้อ rank ใหม่นะครับแล้วก็วิ่งไปที่เดิมนะครับก็ต่อยฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเราได้เท่าไหร่แล้วก็ถึงตรงไหนแล้วก็เอาเท่านั้นนะครับผมนี่เราได้6,000แล้วก็เอา6,000นะครับแล้วก็ train ต่อนี่เองนะครับง่ายๆ easy เลยนะครับไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม train ครบแล้วนะครับผมเราก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆก็โดดลงน้ำเหมือนเดิมอีกเช่นเคยเพื่อการไม่เสียเวลาโอเคจุ่มไปเลยนะครับจากนั้นก็มาซื้อ rank ใหม่นั่นเองนะครับนี่ easy ต่อไป rank 480 ล้านก็วิ่งไปที่เดิมเลยนะครับเห็นไหมทุกคนมันก็จะวนอยู่อย่างนี้แรกๆนะครับก็ อดทนหน่อยนิดนึงนะครับก็แต่ว่าถ้าใครแบบไฟผมก็อาจจะทนแค่ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงที่เหลือก็ไป AFK แล้วทุกคนแค่นี้ easy มากเลยนะทุกคนเนี่ยแล้วก็มา AFK ฟาร์ม train กันต่อเลยนะครับผมก็รอสักแป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ train เรียบร้อยแล้วก็โดดลงน้ำเลยนะครับผมผมต่อยได้ครั้งละหลักล้านแล้ว อะไรครับเนี่ย เล่นยังเพิ่งยังไม่ถึง10นาที ให้ตายเถอะทุกคนเห็นไหมมันง่ายมากแล้วจากนั้นก็เราไปที่เกาะนะครับผมเพื่อเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงครับ เราจะได้มีลูกน้องไปบริการคอยคุ้มครองเดี๋ยวเราไปตัดตอนที่ถึงเลยนะครับ นี่ตอนนี้เรามีบริการครบแล้วถึง14นายเลยทุกคนนี่จากนั้นเราก็ทำการมา re-rank อีกเช่นเคย นี่เราก็จะ re-rank วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องอัปเกรดก็จะเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงทุกคนเล่นแรกๆอัปเกรดเต็มแล้วใส่สัตว์เลี้ยงได้ถึง14ตัวเห็นป่ะสบายทุกคน แล้วก็เล่นข้ามขั้นไปเลยนะครับ จบฮะทุกคนจากนั้นก็ทำการ train นะเดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกให้ดูนะครับ ผมรู้สึกว่าการเปิดเอฟเฟกเนี่ยหรือปิดเอฟเฟกเนี่ยมันมีข้อดีหรือต่างกันนั่นก็คือว่าเอฟเฟกนะครับมันจะช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบมันทำให้แบบการฟาร์มเนี่ยมันช้าช้ากว่าเดิมอ่ะเหมือนกินมันกินสเปคหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับผมผมก็เลยชอบจะไปปิดเอฟเฟกมากกว่านะครับผมนะตอนนี้ผมก็ยังแบบไม่เอะใจอะไรสักพักนึงเนี่ย ผมก็แบบไปฟาร์มต่อไม่ได้เอะใจเรื่องของเอฟเฟกเลยทุกคนโอเคเนาะก็อย่างต่อไปครับเราอยู่ที่เกาะบีเลยนะทุกคนเราสุ่มให้ครบให้ครบเอาเท่าไหนก็สุ่มเท่านั้นนะครับผมพอเราแบบว่าเริ่มแบบว่าฟาร์มเนี่ยเพชรเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับเราก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในเรื่องของแบบว่าฟาร์มเพชรได้เร็วขึ้นแล้วก็จะมาทางของสุ่มสัตว์เลี้ยงของ Secret ของ map Beach เทมโมนานั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะได้เรื่องของ gem <laughs> เรื่องของ gem นะครับแล้วก็เรื่องของเอเนคูนเอเนจีได้เยอะขึ้นนะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนการฟาร์มสำหรับแบบนี้มันไม่ยากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มีตัวครบนะครับไป โอเคพอเรามีแล้วก็โดดลงน้ำมีเช่นเคยนะครับแล้วก็ย้าย map เลยนะครับเนี่ยผมหลังจากนั้นเราก็ทำการซื้อ rank ใหม่ มันก็จะวนอยู่แค่นี้ทุกคนถ้าแบบว่าหลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมพี่เสียงไม่ตรงหรือเปล่าเปล่าครับผมมาพากย์เองอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเนี่ยแบบเราเร่งวิดีโอคลิปทำให้เสียงเนี่ยมันแบบว่าเร็วไปด้วยมันจะไม่รู้เรื่องนะครับผมโอเคเนาะท่านผู้ชมก็พยายามแบบว่าฟังสาระจากผมนะครับแล้วก็พยายามดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้เข้าใจเยอะขึ้นนะครับผมโอเคเนาะเนี่ยเราโดดลงน้ำไปนะครับเนี่ยเวลาเราแบบว่า อยู่ไกลอ่ะเนี่ยก็มาแบบพยายามแบบว่าเปลี่ยน rank เรื่อยๆนะครับเห็นไหมทุกคนตอนนี้ผมสามารถฟาร์มได้ครั้งละล้านแบบว่าโดยที่ไม่ต้อง rebirth สักครั้งเลยนะทุกคนแล้วก็ฟาร์มถึง65ล้านต่อนะครับแล้วก็มา rebirth นะครับ โอเคนะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้ทำการปิดเรื่องของเอฟเฟกต์ไปแล้วทุกคนโอเคเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบว่าต่อยช้ากว่าเดิมเวลาเราเปิดเอฟเฟกต์อะทุกคนใช่ไหมเราปิดเอฟเฟกต์ดีกว่าครับตอนนี้เราก็ re-rank แล้วก็วิ่งไปที่เดิมนะครับเห็นไหมทุกคนมันก็แบบจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพอครบ65ล้านแล้วก็มา rebirth นะครับแล้วก็มา train ตรงนี้ต่อเลยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ train เสร็จเลยดีกว่านะครับไปนะครับเราตอนนี้เรา train เสร็จแล้วนะครับผมทุกคนเราก็วิ่งลงน้ำต่ออีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เดินทางใช่ไหมทุกคนเราก็จะเดินทางไปนะครับผมเพราะว่า ชีวิตเราเนี่ยต้องเดินทางต่อไปนะครับผมชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับพี่ตูนไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว <laughs> โอเคเราพูดถึง anime Punching แล้วก็จะเดินทางไปที่เกาะของโมเลียนนะครับก็คือเกาะของ โจโจ้นั่นเองนะครับผมโอเคเนาะเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรครับเราเดินเข้าไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต rebirth สักแป๊บนึงนะครับโอเคเราเดินเข้าประตูไปเลยนะครับไม่ต้องใช้กุญแจอะไรอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็วิ่งเข้ามาที่ของทางประตู secret เลยนะครับผมโอเคเนาะเราก็มาสุ่ม auto buy นะครับ auto buy หาจากไหนหาจากกลุ่มอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ได้สัตว์ครบนะครับไปตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราครบแล้วนะคนเรา อยากได้แค่นี้นะมันเท่แล้วทุกคนโอเคนะเราขออนุญาต rebirth นะครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปที่จุด travel ต่อดีกว่านะครับผม let's go โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ไปที่แคมป์กันต่อเพื่อเราไปซื้อออร่านั่นเองนะครับออร่านี่ขาดแคลนไม่ได้เลยนะทุกคนแหมผมลืมซื้อก็เลยทำให้ฟาร์มช้ากว่าเดิมนะครับโหซื้อทีดีแบบว่า <laughs> ได้4 5 6อันเลยนะทุกคนโอเคเราจำกัดที่4อันนะทุกคน ก็เราไปที่เกาะของ ของไอโมเลียนต่อเลยนะครับผมเพื่อไปฟาร์มเพชรม่วงนะครับเพชรม่วงทำยังไงใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ขออภัยนะผมลืมนะครับผมขออนุญาตไป spawn แป๊บหนึ่งนะครับ ขอทำการไปดู rank นะขออัปเกรด rank สักแป๊บหนึ่งนะทุกคน <laughs> แม่เป็นคนพากย์เองยังลืมเลยทุกคนเบลอขนาดไหนก็คิดเอา <laughs> แล้วผมก็ rebirth นะครับแล้วก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะนะครับผมก็รอยก็มาทำการ rebirth ตามเพลสักนิดนึงแล้วก็ทำการ rebirth นะครับผมขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพอถึง15 billion นะครับเราก็ทำการ rebirth แล้วก็มา train เดี๋ยวตัดไปตอน train เสร็จเลยโอเคเราก็โดดลงน้ำไปเลยนะครับ train เสร็จแล้วนะครับ <laughs> นี่คืออะไรที่มัน easy มากเลยครับ train เสร็จโดดลงน้ำนะครับแล้วก็ ขออนุญาต rebirth สักแป๊บนึงนะครับโอเคเราเล่น rebirth แล้วก็ไปที่เกาะของ โมเลียนนะครับผมโอเคเนาะไปเพื่อไปฟาร์มเพชรม่วงกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยดีกว่านะครับ ไป let's go โอเคชวนเข้าประตูไปเลยนะครับตอนนี้เราก็ถึงที่เกาะโมเลียนนะเพื่อมาฟาร์มเพชรนะครับผมตอนนี้คือต่อยในเมผมที่อยู่ที่70ล้านนะต่างจากคนอื่นนะครับคนอื่นนี่ก็แบบ ไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงนะมันถึงแค่แบบ2-3 ล้านนะสำหรับผมนี่คือโจโจ้นะครับปลาเพิ่งมาโจโจ้ครั้งแรก70ล้านแล้วทุกคนก็มาฟาร์มนะครับฟาร์มตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวละแสนนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็ AFK เสร็จปุ๊บเราก็มาฟาร์มนะครับอยากฟาร์มตรงไหนก็ฟาร์มไปนะครับเราตรงไหนไหวก็ฟาร์มไปครับผม AFK เสร็จปุ๊บก็อยู่900,000แล้วนะทุกคนโอเคเนาะ เราเข้าไปที่เกาะของไอ้ไททันนะครับเพื่อเราต้องปลดล็อกเกาะไททันนะครับก็คือเกาะออส AOT นั่นเองนะครับ เนี่ยผมจากนั้นนะครับเราก็จะไปสุ่มสัตว์ของระดับ Secret นั่นเองนะครับผมโอเคนะเดี๋ยววิ่งตามผมไปเลยนะครับผมนี่นะครับสัตว์ของ Secret นะครับใครเล่นไลน์ผมก็จะสบายหน่อยในการฟาร์มนะครับแล้วก็จะไปผมจะไปฉีกดันทางใส่ AFK มากกว่านะครับก็สุ่มนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่สุ่มเสร็จนะครับตอนนี้เราสุ่มเสร็จแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอเคเราก็กด equip base เลยนะครับผมนี่ตอนนี้เราใส่ได้เยอะมากๆเลยเรามีทั้งหมดกี่ตัวก็ไม่รู้นะครับนับเอาเองเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาต rebirth สักแป๊บนึงนะทุกคน โอเค950แล้วไวมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปทางที่เกาะของ spawn ดีกว่านะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปวิ่งวิ่งไป train สักนิดนึงเนาะ ไป let's go แหมอยากได้นักสืบเหมือนเขาจริงๆเลย แต่อนาคตเราก็จะได้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีกระแสนะครับถ้าคลิปนี้ได้ความนิยมเป็นอย่างสูงเราก็จะมาทำเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมทำครั้งละ1ชั่วโมงจริงๆนะครับอันนี้คือ1ชั่วโมงจริงๆเลยถ้าไม่เชื่อท่านผู้ชมก็ลองดู status ผมกับท่านผู้ชมได้1ชั่วโมงกับ1ชั่วโมงผมมันต่างกันไหมนะครับ ผมก็บางคนอาจจะเร็วกว่าผมผมก็ไม่มั่นใจนะอันนี้คือ1ชั่วโมงผมจริงๆนะครับผมคือ60นาทีเลิกอัดเลยนะครับแล้วก็มา AFK ตรงนี้ครับก็ นี่ก็คือแบบตรงนี้ก็แบบปลดล็อกที่ train ตรงนี้แบบง่ายมากเลยนะทุกคนโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการฟาร์มใกล้ถึงแล้วครับเพื่อมา re-rank นั่นเองนะครับ ทำไมผมถึงแบบว่าพูดแปลกๆอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรลืมอ่ะเราไม่ได้จดสคริปต์อ่ะเราพูดสดๆอ่ะทุกคนเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนแบบมีสาระด้วยนะทุกคนเห็นไหม เราก็จะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ train ไปแล้วก็วิ่งไปที่เดิมเห็นป่ะทุกคน มันก็จะแบบวนอยู่แค่นี้เพราะว่าแรกๆนะเราก็จะวนอยู่แค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวพอหลังๆเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่วนแล้วมันก็จะเริ่มแบบนิ่งแล้ว <laughs> โอเคครับเรา train เสร็จปุ๊บเราก็จะไม่การไปเสียเวลาเราก็จะโดดลงน้ำ โดดดิอ้าวโอเคตัวผมไม่โดดนะครับ <laughs> โอเคนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราวิ่งมาที่ travel ต่อเลยนะครับผม จากนั้นก็ที่เกาะโจโจ้เหมือนเดิมนะครับเพื่อไปฟาร์มแร่ม่วงอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมโอเคเนาะอ้าวแม่งเอ้ย auto click ลั่นนะครับ โอเคเราวิ่งเข้าประตูไปเลยนะครับปุ๊บนี่นะครับผมแล้วเราวิ่งไปที่ตัวของ monster นะครับผมเพื่อไป AFK farm นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปล่อยเนี่ยประมาณผมไม่รู้ปล่อยไปกี่นาทีแล้วผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราทำการปล่อยที่ไซตามะนะครับไปตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะครับตอนนี้เรามีถึง27ล้านทุกคนก็ไม่รู้ว่าปล่อยไปกี่นาทีเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรากลับเมืองดีกว่าเพื่อไปสุ่มสัตว์เลี้ยง นะครับให้กลายเป็นแบบว่าระดับแบบว่าโหดกว่าเดิมอะครับแหมเมื่อกี้ auto click หลุดสัตว์ด้วย <laughs> สุดยอดเลยแล้วผมลืมตัดแต่ช่างมันแล้วนะครับผมก็ให้ผู้ชมดูว่าผมใช้ auto click นะครับทุกคน หรือว่าถามว่าสนับสนุนไหมก็ไม่ค่อยสนับสนุนเกมนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตังค์จริงๆก็ต้อง ขอนิดนึงอะเนาะมันมีแบบว่ามันใช้ได้ก็ต้องใช้นะทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่สุ่มเสร็จดีกว่ามันนานมากๆเลยผมจำได้ นานมากไม่รู้กี่นาทีนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้เรามีประมาณ60กว่าตัวนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะของ spawn เลยนะครับผมโอเคเนาะทุกคน ตอนนี้มีเท่าไหร่65ตัวนะครับเราก็ไปที่ spawn เลยนะครับทุกคน เฮ้ยผมจะอะไรนักหนาเนี่ย ดูเอานะครับ แล้วก็ทำการ rebirth นะครับโอเคไม่ใช่ rebirth เป็น shiny นะครับปรับให้เป็น shiny ทุกตัวเลยนะครับผมเดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเนาะดูไป let's go โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการใช้นี่เป็นที่เรียบร้อยจะ rebirth อย่างเดียวเลยแหมไอ้เจ้าตัวนี้เอ้ยนะครับก็ <laughs> ใช้นี่เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็ไปที่เกาะของเอ้ยไม่ได้ดิผมยังหายไปครบเดี๋ยวขออย่าไปหายครบก่อนนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมขออย่าไปสุ่มสักแป๊บนึงนะไปที่เกาะ AOT ต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มสำหรับ secret ต่อกันเลยดีกว่าครับ let's go โอเคนะครับผมตอนนี้เราได้ทำการสุ่มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปที่เกาะ spawn เพื่อไปทำ shiny เหมือนเดิมนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราขอสักครู่หนึ่งครับโอเคตอนนี้เราอยู่ที่เกาะ spawn แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทำการ shiny เลยทุกคนโอเคเนาะสำหรับหลายคนก็คงจะงงว่าเอ้ยพี่เดกูมาจากไหนอ่ะอ๋อก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแหละครับผม <laughs> 10 กว่าล้านที่หายไปนะครับก็ไปลงกับเดกูนะผมก็ซึ่งติดตัวเดียวก็เสียดายเหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์ติดมันน้อยนะครับทุกคนก็ตอนนี้เรามีทั้งหมด14 ตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราทำการไปที่เกาะของแคมป์ไอซ์แลนด์เลยนะครับทุกคนโอเคเนาะไปกันเลย หาไปเจอสักแป๊บนึงโอเคเจอแล้วครับเดี๋ยวเราไปเลยนะเพื่อไปทำการไปอัพระดับให้เป็นระดับ elite นั่นเองนะครับ โอเค let's go ปรับ max ไปเลยนะครับก็ตอนนี้ระดับ elite ทุกตัวแล้วนะครับผม status ก็อยู่ที่2 ล้าน up ทุกตัวนะครับผมถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับดูดิชั่วโมงเดียวมีสัตว์เลี้ยงระดับ2 ล้านแล้วทุกคนเห็นไหมก็แหมก็ครบ1 ชั่วโมงอ่ะทุกคนก็ตัดมาเหนื่อยแล้วนะทุกคน <laughs> ถือว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วผมไม่ได้ AFK แรกๆนะครับก็นะครับก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้กับ jaotuinui ด้วยนะครับใครที่ไม่เข้าใจอะไรหรืออยากให้แก้ไขอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะพยายามอธิบายอีกทีนึงนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นการหัดทำแรกๆเลยนะครับทุกคนโอเคเนาะก็ถ้าผิดประการใดก็ต้องขออภัยแล้วก็จะพัฒนาและแก้ไขให้มากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ฮันแน่ดูจบแล้วใช่ไหมล่ะ ใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย